สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับผมก็วันนี้เราจะมาตอบคำถามจากทางบ้านกันนะครับเนื่องจากว่ามีหลายคนถามมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของ Homunculus นะครับว่าพี่ฮะ ไอ ดี เริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องทำตัวของ Homunculus ตอนไหนยังไงอะไรยังไงบ้างวันนี้เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับ Homunculus ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะเริ่มจากคำถามแรกก่อนนะครับพี่ฮะผู้เล่นเริ่มต้นควรทำ Homunculus ไหมนะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆแอบไม่ค่อยเชียร์ในช่วงเริ่มต้นสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าทำได้ก็ดีนะครับผม Homunculus เนี่ยมีความสามารถที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงสามหัวได้นะครับผมแล้วก็ golem ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับหลักๆของ Homunculus ก็จะโดดเด่นประมาณนี้ทีเนี้ยหลายคนก็ถามว่าเอ้ย Homunculus สามธาตุเนี่ยมันมี feeling ที่แตกต่างกันยังไงบ้างอ่าเดี๋ยวผมพูดถึง keyword หลักๆของแต่ละธาตุแล้วกันนะครับผมอย่าง Homunculus ไฟเนี่ยจะเน้นไปการทำ damage จากพิษนะครับก็คือเน้นประมาณว่ามีเป็นการตีแล้วแบบมีพิษเยอะๆอ่าเป็นการแจก debuff แดงเยอะนะครับผมแจก debuff แดงเกี่ยวกับพิษเยอะนะครับต่อมาก็คือ Homunculus ธาตุน้ำ Homunculus ธาตุน้ำจะเน้นไปทางในเรื่องของการป่วนแช่แข็งนะครับผมแล้วก็แบบมีการ ซี ซี ก็คือแบบลดเกจแล้วก็มีการแจกพิษได้ด้วยนะครับถ้าเอาพูดง่ายๆก็คือ Homunculus เนี่ยเหมาะกับการที่เอามาทำทีมฟาร์มประมาณหนึ่งเลยก็คือแบบฟาร์มไฟมอนเร็วนะครับรวมถึงในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับเอ่อหอประมาณนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าตำแหน่งของ Homunculus เองอะธาตุน้ำก็ถือว่าตอบโจทย์ในช่วงผู้เล่นเริ่มต้นอยู่แต่ทีนี้หลายคนก็เริ่มมาให้ความสนใจเกี่ยวกับ Homunculus ลมกันจริงๆต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นสมัยนี้ผมแอบเชียร์ Homunculus ลมนะครับเพราะว่าตัวของโฮโมลมดีมากนะครับผมเก่งมากๆเลยอย่างที่วันเล่นเนี่ยก็ลง golem ได้นะครับผมลงตัวของบอสเอ่อหอได้นะหอชายบอสชายได้นะแล้วก็ลงสามหัวได้ลงตัวของอสูรห้าสีได้นะครับผมคือเก่งมากอะพูดง่ายเป็น monster อีกตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับคำตอบเลยนะครับถ้าจะให้เลือกตัวของ Homunculus หนึ่งในสามธาตุนี้จะเลือกธาตุไหนตอนนี้คือเชียร์เป็นตัวของธาตุลมนั่นเองครับเพราะว่าตัวของธาตุลมเก่งมากๆนะครับผมการตี damage ค่อนข้างแรงการตีติดในเรื่องของ buff ต่างๆถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับตัวของ Homunculus ลมนะฮะประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับตัวของโฮมูลนะผมตอบให้ฟังทั้งหมดแล้วนะว่าเชียร์เป็นตัวของโฮมูลลมทีนี้หลายคนถามว่า Homunculus ลมเนี่ยมันเวลาเราอัพสกง skill เนี่ยมันต้องอัพ skill ยังไงบ้างแน่นอนครับเวลาอัพ skill ต้องใช้เดวิมอนในการอัพนะฮะไอตัวม่วงๆครับเพื่อนๆไอตัวม่วงๆหนึ่งดาวครับในการอัพ skill นะหลายคนก็แบบเฮ้ยจริงเหรอพี่มันต้องใช้ตัวนี้เลยเหรอมันหายากนะใช่ครับมันหายากมากเราต้องใช้ตัวนี้ในการอัพ skill เท่านั้นนะฮะอ่าคำถามที่สองต่อมาแล้วนะผมคำถามที่สามครับเพื่อนๆถ้าในกรณีที่ผมอะเล่นธาตุลมแล้วผมเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำอะแล้ว skill ผมเต็มแล้วอะเราจะต้องอัพใหม่ไหมพี่ไม่จำเป็นต้องอัพใหม่ครับเพราะว่า skill เต็มแล้วก็คือ skill เต็มเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นนะฮะอ่ะแล้วก็ต่อมาครับก็คือในเรื่องของ Homunculus หญิงกันบ้างครับพี่ฮะ Homunculus หญิงเราจะต้องเล่นไหมต้องปั้นหรือเปล่า Homunculus หญิงต้องบอกก่อนจริงว่าจริงๆตัวเนี้ยเหมาะกับการเอามาเล่นใน content หอ หอ Hell หอ Hard เนี่ยเล่นค่อนข้างดี แล้วก็ตี Sig War ได้ด้วยนะครับรวมถึงในเรื่องของการตีคนบางประเภทได้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวของโฮโมคลัสหญิงเนี่ยส่วนมากจะนิยมใส่เล่นเป็นสายบนกันนะครับผมตัวนี้เหมาะกับการที่เราจะเริ่มเล่นหอ Hell แล้วนะครับผมหรือเป็นแบบทีมหอแล้วนั่นเองครับตีคนแล้วเงี้ยก็ไม่เหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นสักเท่าไหร่ครับเหมาะกับ ไอ ดี ที่เริ่มกลางประมาณหนึ่งนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวให้ดู rune ทั้งสองตัวว่าเอ้ยวันเล่นใช้งาน rune แบบไหนยังไงบ้างนะครับแต่ว่า rune มันก็ยังไม่ได้สวยถึงขั้นขนาดนั้นนะครับเพื่อนก็เป็น rune กลางๆอ่ะใช้คำว่าเป็น rune กลางๆแล้วกันนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันนะฮะคือผมได้รับคำถามเรื่องโฮมุนคุลัสมาเยอะมากๆนะผมก็เลยแบบเอ้ยขออนุญาตมาตอบคำถามวันนี้ให้เลยแล้วกันนะครับอ่ะเริ่มต้นที่ตัวของโฮมุนคุลัสธาตุลมก่อนวันใส่เป็น rune ตัว A นะครับผมแล้วก็เอ่อเป็น rune มั่วๆนะครับผมประมาณนี้ rune ตัว A กับ rune มั่วนะจ๊ะประมาณนี้ครับ status เอาเรื่องอยู่นะครับผมบึ้มบัมเอ็กจัดตัวนี้ผมเอามาลง golem นะเอามาลง golem โดยตรงเลยครับ status ก็จะประมาณนี้นะต่อมาครับโฮมุนคุลัสผู้หญิงนะครับผมมา โฮมุนคุลัสผู้หญิงผมเล่นเป็นตัว Extra Turn นะครับแล้วก็เป็น rune อ่า rune rune เขาเรียกอะไรนะ rune ตัวของการ์ดนะครับผมประมาณนี้คือ status มันโอเคมันไม่แย่ขนาดนั้นน่ะผมก็เลยใส่เป็น Extra Turn กับ rune อ่า rune การ์ดนั่นเองครับเนี่ยประมาณนี้ status ก็ไปวัดไปวาได้ประมาณนี้ครับอืมอืม status ได้ได้ครับอ่าการใช้งานของตัวของโฮมูลผู้หญิงก็จะเน้นไปทาง skill สามแบบบึ้มๆนะฮะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เอาไปเล่น sup เลยไปเล่นหอไปตีตัวของเอ่ออาริเอ่อเกี่ยวกับ guild war ก็เล่นได้ครับแล้วก็หอหอ Hell หอ Hard ก็ได้เหมือนกันครับผมอ่ะก็เซตค่าทีมผมก็จะประมาณนี้นะครับทีมหอนะจ๊ะทีมหอของวันก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆนี่ที่วันนิยมใช้นะก็จะเป็นทีมนี้นะจ๊ะนี่โฮมูลครัสเอามารี skill ฝั่งศัตรูนะครับเอาแล้วก็เอามาตัวของรี skill รี cooldown ของฝั่งตัวเองด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ตอบให้หมดแล้วนะครับผมเกี่ยวกับตัวของโฮมคูลัสนะครับเพื่อนๆหลายคนสอบถามมาเยอะมากนะครับก็เลยแบบเอ้ยตอบให้เลยดีกว่านะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you next time นะจ๊ะเพื่อนๆบ๊ายบายนะฮะ